ดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เคยไหมที่ซื้อเครื่องอัลตราซาวด์มาจากประเทศจีนแล้วมันเป็นภาษาจีนไม่รู้จะเปลี่ยนภาษายังไงนะครับ วันนี้เรามาลองดูเครื่องนี้กันนะครับ step แรกนะครับ หลังจากที่ได้เครื่องมาเราก็เปิดเครื่องก่อนนะครับ พอเปิดเครื่อง ก็จะปลุกขึ้นคำว่า welcome นะครับ หลังจากนั้นเราก็มากด เคลียร์ทีนึงนะครับ เคลียร์ทีนึงปึ๊บ ตอนนี้เมนูก็จะขึ้นเป็นภาษาจีนนะครับ ท่านก็จะอ่านไม่ออกรวมทั้งผมด้วยนะครับ ทีนี้วิธีการเปลี่ยนภาษานะครับ เครื่องนี้ให้กดตรงปุ่มด้านบนนะครับ ทีหนึ่งครับ มันจะขึ้นเครื่องหมาย คำว่า freeze นะครับ freeze จากนั้นนะครับก็กดปุ่มโอเค มันจะขึ้นมา 3 อันด้วยกันนะครับ ขึ้น 3 อันด้วยกัน เราก็กดเลข 3 เลยนะครับ เลข 3 ภาษาจีนแปลว่า language นะครับ Language แล้วมันจะขึ้นคำว่า 1 กับ 2 ถ้ากด 1 ก็คือภาษาจีน กด 2 คือภาษาอังกฤษนะครับ เราก็มากดเลข 2 ตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อย เห็นไหมครับ โอเค นี่ก็คือเทคนิควิธีการเปลี่ยนภาษาของเครื่องอัลตราซาวด์ง่ายๆนะครับ ฝากไว้กับหมอปลั๊กฟาร์มนะครับ ขอบคุณครับ